ต่อยไม่เป็นเลยมึงอ่ะ อีดอกมึงไม่เนียนนะ เมื่อกี้ตุ๊กติ๊กไล่ด่ายปอนลบไปแล้วลบทำไมแน่จริงอย่าลบ แน่จริงอย่าลบ และไอ้ช่องส้นตีนที่ด่าคนนี้ มึงมาดิมึงมึงให้กูไปหามึงตรงไหนก็ได้ แล้วกูจะบอกนะ ไอ้ปอนทำอะไรพวกมึงอะไม่เคยเอาตังค์มึงสักบาทมึงจะได้เดือนละกี่แสนก็ช่างอีโคตรโคตรพ่อโคตรแม่มึงกูไม่เคยเอาตังค์ของพวกมึง กูไม่เคยขอตังค์มึงแม้สักบาทเดียว เมื่อกี้มึงไล่ด่าไอ้ปอนหาว่าไอ้ปอนโกงตายตั้ม เมื่อกี้มึงหาว่าไอ้ปอนโกงตายตั้ม กูก็โทรหาไอ้ตั้มไอ้ตั้มก็บอกว่าพี่ อีนอยสวิต บอกบอกว่าเข้าบัญชีไอ้ปอนกูอ่าตั้มมึงส่งบัญชีให้กูเนี่ย สรุปไอ้เหี้ยตัดต่อ สรุปมันคือการตัดต่อ ไอ้ปอนอ่ะไม่ได้อยู่บ้านเลขที่ร้อยห้าสิบห้าไอ้ปอนอยู่ชลบุรี และที่สำคัญบัญชีที่มึงขึ้นนะมันบัญชีของไอ้ตั้ม ไม่ใช่บัญชีไอ้ปอน ไอ้สัตว์ดาวมันในติ๊กมึงอ่ะ กูว่าสักวันกูต้องเจอมึงในวงข่าวอ่ะ แล้วกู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 ก็พร้อมเจอด้วย แต่แจ้งความใจปอนหรือมึงแจ้งไอ้สัตว์มึงแจ้งไงนะ
เรื่องอะไร
ไอ้ห่า ไอ้สัตว์ไอ้เด็กคนนี้ทำอะไรมันเคยเอาตังค์พวกมึงไหม
เข้าข้างด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้ไม่ได้ ให้ดูนะให้ดูฟาร์มเที่ยวเขาอีกหน่อยสวิตนะ อีเหี้ยนี่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแจ้งฟาร์มก่อน ปลอมแปลงเอกสาร นี่ดูนะ ให้ดูนะ เขาเขียนชื่อปอนะทศพร ทศพรเห็นไหม แต่ มันน่าจะเข้าไปในเฟซบุ๊กไอปอนแต่มันไม่รู้จักมันอ่านนามสกุลไอปอนไม่ออกก็เลยไม่พิมพ์นามสกุลแต่แล้วก็เขียนบ้านเลขที่ร้อยห้าสิบห้าหมู่แปดบ้านหมอปลาไอปอนไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะฮะไอปอนอยู่ชลบุรีฮะ ไอปอนอยู่ชลบุรีและมีการโอนเงินดูนะมีการโอนเงินฮะ คือวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ดูนะบัญชีที่โอนเข้าลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เจ็ดซึ่งเป็นบัญชีของไอ้ตั้ม แต่มึงบอกว่าโอนเข้าบัญชีไอ้ปอนที่มึงไลฟ์อ่ะแต่มึงไม่เอ่ยชื่อไอ้ปอนแต่กูรู้ กูดูอยู่ กูก็โทรหาไอ้ตั้มว่ามันเกิดอะไรขึ้น อีหน่อยสวิตนะ ถ้ามึงคิดจะให้พวกนั้นแล้วบอกกูกูได้ทั้งทั้งหมดแหละกูไม่ได้เคยกลัวไอ้พวกเฮียนี่เลยไม่มีราคาเลย เข้าใจไหมพอไม่พูดไม่เอากันใหญ่ส้นตีน มามีเฮียอะไรกันมากูถาม ไอ้หาลากสร้างสร้างภาพมาช่วยคนช่วยคนพ่อบริษัท ฮะมึงไม่ต้องมาสร้างภาพมาช่วยคนอ่ะเขารู้สันดานหมดแล้ว ไอ้หามึงปลอมแปลงเอกสาร ปลอมแปลง เพื่อให้ตั้มเข้าใจว่าปอนเอาตังค์ไอ้ตั้ม มึงโทรถามไอ้ตั้มดิ ไอ้ปอนอ่ะมีปัญหาอะไรหายปอนไอ้ปอนเคยเอาตังค์ไหม เคยเคยเคยขอตังค์ไหมกูถาม
ช่องดิฉันสิไม่เคยขอให้ปอนช่วยอะไรเลย ต้องช่วยตัวเองตลอด
ฮะ เคยไหมมึงลองโทรถ่ายตั้มด้วย อีดอกอีสัตว์ไม่น่าโง่อยู่สวิตนะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เยอะไปแล้วพวกมึงอ่ะ อ๋อจะโยนขี้มึงมึงมึงมันก็รู้ว่ามันโดนหักภาษีเพราะมึงยื่นไม่ไม่ทันไอ้ในการบอกนะยังดีนี่ล็อกทันไม่งั้นหลังยี่สิบสองพี่ตั้มไม่ได้ตังค์
สักบาทเลย
แหม
เออปอนทำให้ที่ช่องยังเดี๋ยวต้องไปทำที่ช่องด้วยนะ เดี๋ยวนะ
แหมมึงไม่ฉลาดเหลือเกิน ฝากแชร์ถึงมันด้วยให้มันให้มันดูด้วย มึงมึงมึงอะไรมึงเก่งเหลือเกินไม่ใช่เหรอ ด่าคนนู้นด่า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 คนเนี้ย มึงมากับกูนี่ไหมกูว่ากูจะไม่พูดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้หาลากมันนอนเนี่ยกูเคยขออะไรพวกมึงไหมกูถาม ไอ้สัตว์อยู่อยู่ยังราชา แดกยังราชาไอ้สุน พอออกไปแม่งด่าเด็กนี่หมด ไอ้เหี้ยคอนเทนต์สุดตีแล้วก็มึงงานเลิกกันเป็นเพื่อเจิดไป ไอ้ห่า นี่อีหน่อยสวิตมึงเตรียมอีดอก
เขาให้ณเดชน์มาพูดอีกคนนึงเรื่องหนูณเดชน์
ไอ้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 ตัวเหี้ยเดี๋ยวก็เจอกูท่าแหละไอ้ส้นตีนเนี่ย
ณเดชน์นักอะไรหาไม่เคยรู้จักกันเลยนะให้ณเดชน์มาอีกคนนึง
แหม มึงก็ไม่ต่างกับไอ้พวกงูน่ะ ไอ้เหี้ยกินบนบ้านคิดว่าบนหลังคา ไอ้ห่าทะเลาะกันเด็กๆผ่านผ่านผ่านไปทั่ว
แล้ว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 สมมติเขามาดูแลเด็กคงหนูมาทำอะไรพี่
ไอ้ห่าลาก แม่งสร้างภาพจะโอนตังให้เขาคุย ตัวเองก็ไม่มีจะแดกไอ้เหี้ย มีคนไม่ไรบอล
พันสอง
หนูกำลังแชร์อยู่
ไม่ต้องแชร์หรอกเดี๋ยวมันก็ดู มาฝากนะ อีหน่อยนะ
หน่อยไหนอะพี่
อยู่สวิต
แล้วเขาเป็นใครอะ
เออเขาเป็นอะไรไอ้ตั้มให้ดูหลังบ้าน
แต่พี่ตั้มมันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีอะไร
พี่ตั้มมันพร้อมเคลียร์ทุกอย่าง
มันไม่มีอะไรเมื่อกี้ก็โทรด่าด่ามันไป ว่าไอ้ห่ามึงน่าจะโทรถามมันก่อนไหม เสือกไม่เชื่อ ไอ้ตั้มมันหัวอ่อนมันไม่รู้มันไม่รู้แม้กระทั่งโซเชียลเลย มันไม่รู้แม่งอะไรสักอย่างไอ้ตั้มอ่ะแต่เสือกเชื่อไอ้แอดมีส้นตีนนั่นน่ะ
Liefde is tijdloos, net zoals de karamel.
เสือกเชื่อไอ้แอดมีส้นตีนนั่นน่ะ และไอ้นั่นเขาก็เชื่อด้วย ไอ้หาล่ะเป็นนักข่าวภาษาอะไรวะ ไม่ได้ไม่มีไม่มีวิเคราะห์หาเย็ดอะไรเลยอ่ะ
แล้วเขาไม่ได้โทรถามก่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่โทรเลยเหรอ
ไม่เลย
เอาแล้วไม่ที่หมอปลายโทรไปถามก่อนเลย
ไอ้หาลาก
บอกว่าผมโกงตังค์แล้วก็ถ้าเกิดว่าดีนะเช็คก่อนถ้า
อ่ะมึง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 มาเนี่ยมึงมึงมึงมาเนี่ย
อ๋อที่เมื่อกี้ปอน ที่เมื่อกี้ปอนปอนส่งให้ดูใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
อ่ะมึงมึงมานั่งเนี่ยมึงมานั่งเนี่ย
พอดีเมื่อกี้ที่ฉันเพิ่งเพิ่งกลับมาจากนครปฐมเพิ่งถึงบ้านเดี๋ยวนี้
เฮียไลเอามันไลเอายอด ไอ้ห่า
คือบอกว่าผมเนี่ยโกงตังค์
อ่า
<coughs> ให้ผมอ่ะแค่ว่าจัดการเรื่องภาษีให้พี่ตั้มเนี่ยพี่ตั้มแกทำไม่เป็นแกโดนหักผมก็
ไอ้ตั้มมันไอ้ตั้มมันไม่เป็นมันซื้อ
ใช่ ใช่
แต่ไปเจอแอดมินอีหน่อยเฮียเนี่ย ปั่นหัว
เขาบอกว่าผมมาโกงตังค์แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนจะแจ้งความผมช่อโกงนู่นนี่นั่นสารพัดเลยจะแจ้งความผมใช่แล้ว
เอาเหรอ ทั้งที่ปอนช่วยเขาเยอะมากห้อง family ปอนไม่ค่อยได้ช่วยเท่าช่องช่องช่องพวกเขาเลยนะ
ใช่ก็ผมก็ช่วยแหละก็
อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ยบอกจะแจ้งความผมผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอฟ ซี เขาส่งมาให้ดูว่าปอนไปทำอะไรไว้โทรลงปอนอยู่ผมบอกฮะผมทำอะไรผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อที่หนูส่งให้ดูใช่ไหมกี้ลูกที่ inbox นะ
ใช่เขาบอกจะแจ้งความผมผมอ้าวแล้ว
ให้มึงแจ้งเลยนะศาลพรุ่งนี้กูรอรับหมายศาลมึงแจ้งสอนอไหนเดี๋ยวกูจะพาไปสอนอนั้นเลยนะ
แล้วบอกว่าเออผมไปโกงตังค์บอกว่าดีนะที่เช็คก่อนถ้าเกิดว่าไม่ทันวันที่เงินที่โอนยี่สิบสองเนี่ยพี่ตั้มจะโดนหมดบัญชีเลย
อ่า อ่า
ผมก็บอกว่าผมจะผมจะโกงได้ไงในเมื่อบัญชีมันเป็นเลขพี่ตั้มและถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนบัญชีเนี่ยพี่ตั้มก็ต้องกดยืนยันให้เปลี่ยนเลขบัญชี
อ่า
แล้วผมจะไปโกงได้ยังไงผมก็ไม่รู้เรื่อง
อะไรไงต่อ
ก็คือถ้าเกิดมีอะไรอ่ะโทรถามกันก่อนหลังบ้านไม่ใช่แบบเออไปไปไปไลฟ์ด่าผมอย่างนั้น
อืมเพราะว่าเมื่อกี้หมอปลาก่อนที่เห็นเขาไล่ด่าที่ปอนบอกปุ๊บหมอปลาโทรไปหาพี่ตั้มก่อนเลย
ใช่
โทรถามว่าตั้มเฮ้ยไอ้ทุกติ๊กมันถ่ายปอนเรื่องเรื่องอะไรวะ ฮะ ไอ้หาลาก
น้องปอนคนที่น่ารักและซื่อสัตย์มากนะคะปอนน่ารักและซื่อสัตย์มากและปอน
ใช่
ปอนมีสิทธิ์ที่จะโกงได้เยอะแต่ปอนไม่เคยทำนะเด็กคนนี้อยู่กับดิฉันมาสองถึงสามปี น้องไม่มีเรื่องที่จะไม่ซื่อสัตย์นะคะขนาดน้องถ่ายเล่นกับอีกคุงบอกว่าตอนนี้อีกคุงเป็นกระแสอย่าพึ่งละกันเดี๋ยวมาดราม่าว่าอยู่กับคนนั้นสะอาดคนสะอาดเอกคุงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมปอนแล้วเรื่องซักผ้าเนี่ยพี่การซักให้นี่จริงไหม
ใช่ ก็ช่วยแบบพี่กลางก็ช่วยคนหนึ่งแล้วแล้วแล้วแบบผมยังงงว่าผมเนี่ยไปเกี่ยวอะไรตังค์ผมยังไม่เคยเอาเขาสักบาทเลยผมไม่เคยแบบ
ใช่ไม่ไม่ไม่เอา
พี่ตั้มเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมขอห้าพันผมขอหมื่นผมไม่เคยพูดนะร้อยสองร้อยผมไม่เคยพูดนะพี่ตั้ม
ไม่มีไม่มี อ่าฮะ
ที่ผมทำอ่ะลูกเขาก็น่ารัก
แต่พี่ตั้มพี่ตั้มเขาก็เคลียร์พี่ตั้มไม่มีอะไรนะ
ใช่พี่ตั้ม
แต่ตั้มมีอะไรแต่มันหูเบาไปเชื่ออีหน่อย
ไม่มีอะไรนะ
แทนที่แบบ
ไม่รู้ว่าอีหน่อยแหกเหี้ยตั้มดูหรือเปล่าไม่งเชื่อหรือเกินตั้มมึงอ่ะ
แทนที่จะโทรมาแบบว่าเออปอนมันเป็นอย่างนี้จริงไหมว่าเออปอนทำจริงไหมอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็จะบอกเออผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำถ้าผมจะทำผมทำไปนานแล้ว
วันนี้หนูก็บอกว่าให้ไปบอกคนพอดี เอฟ ซี ส่งมาเยอะว่าบอกณเดชน์เถอะมาว่าหนูว่าอะไรอ่ะน้ำฟ้าเศร้าเรื่องโอเรื่องอะไรมันเกี่ยวแล้วณเดชน์คือใครอะไรหนูก็ไม่ได้สนใจวันนั้นยิ่งไม่สนใจนะ
ใช่แล้วบอก จริงๆอ่ะเราอ่ะมีเบอร์กันอยู่แล้วเราควรจะโทรหากันอะปอนมันเป็นอย่างนี้จริงไหม
อ่าทุกทีเขายังให้ปอนช่วยได้ไง
ปอนทำจริงไหม ใช่ตอนที่จะขอให้ทำเนี่ยเออยังโทรมาบอกได้ทำไมพอมันเกิดอย่างเงี้ยทำไมไม่โทรมา
อืม
แล้วไปไลฟ์บอกว่าเออผมโกงตังค์นะอย่างเงี้ยเอออยู่กับคนที่มีชื่อเสียงแล้วทำไมยังโกงแล้วก็คอมเมนต์ก็ด่าผมว่าเจ้าของบ้านอ่ะสั่งให้ทำ
อืม
เจ้าของบ้านคือดิฉันเนี่ยนะ
ใช่สั่งให้
ระยำขนาดนี้เหรอยังไม่รู้เรื่องเขาเลยเพิ่งกลับมาถึงเนี่ยค่ะ
พอออกไปปุ๊บก็สั่งให้ผมทำผมบอกผมโอ้
คนสั่งกันได้เหรอปอนขนาดที่ช่องยังน้องน้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากนะคะ
ใช่ แล้วผมจะไปทำทำไม
ปอนเป็นคนที่ซื่อสัตย์ปอนเป็นลูกดิฉันคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ผม ผมไม่เคยแบบไปด่าอะไรไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะไม่ไม่มีเลยจริงๆผมไม่เคยมีเลย
แล้วแล้วแล้วบอกว่าเป็นคนสั่งแล้วได้สั่งปอนหรือเปล่าลูก
แล้ว ไม่ครับ
ปอนโตแล้วไม่ให้ใครมาสั่งนะคะ
ผมก็จริงๆอ่ะควรโทรแล้วแบบ ถึงจะลบคลิปไปแล้วอ่ะ
เนี่ย คนคนที่เข้ามาดูนะดูว่าอีหน่อยสวิตเขาเขาเขาปลอมเอกสารยังไงนะเขาเขาปลอมยังไงนะดูนะโยโยมา
บอก
โยนี่นี่นะนี่คือการปลอมของไอ้หน่อยสวิตเขา คือถามว่าตั้มมันเกิดอะไรขึ้นมันบอกว่ามันมีชื่อปอนอ่าอยู่ในการโอนตังเจ้าก็ถามว่าตั้มนั้นแกลองส่งมาตั้มก็ส่งมานะ คืออีหน่อยสวิตเนี่ยเห็นไหมโย
อ่ะเห็นละ
คืออีหน่อยสวิตเนี่ยเขาเนี่ยอ่านนามสกุลไอ้ปอนไม่ออกซึ่งใน เฟซบุ๊ก อะมันเป็นภาษาอังกฤษ นะแล้วก็บอกว่าเลขที่ร้อยห้าสิบห้าซึ่งบ้านเลขที่ร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันมันเป็น มันไม่ใช่บ้านไอ้ปอนบ้านไอ้ปอนมันอยู่ชลบุรี อ่ะอันนี้คือโป๊ที่หนึ่งนะ แล้วดูลายเส้นการปลอมนะไม่เนียนเลยนะอีหน่อย อุตส่าห์ไปอยู่ยันสวิตนะอีดอก เนี่ยปรากฏว่ามันมีการโอนตังอ่ะเขาบอกว่าโอนมาประมาณสองร้อยกับห้าเหรียญซึ่งมันเป็น
สองร้อย
พรีเมียม
อ่า YouTube Premium
อ่า YouTube Premium ซึ่งเดือนนะอันอันอันเดือนเนี้ยตั้มอ่ะได้ประมาณสองร้อย กว่าเหรียญพรีเมียมอ่ะ
แบ่งจาก YouTube Premium มาแล้วทีเนี้ย
อ่าแล้วก่อนทีเนี้ยปรากฏว่าการโอนตังอ่ะมันโอนกันวันที่ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมฮะ ยี่สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมานี่แหละ แต่ให้ดูเลขบัญชีครับให้ดูเลขบัญชีเลขบัญชีที่ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะมันคือบัญชีไอ้ตั้ม
ใช่
มันบัญชีบัญชีของไอ้ตั้มมันไม่บัญชีไอ้ปอน
บัญชีผมลง
แต่เอาชื่อไอ้ปอนโคตรฮาเลยฮะแต่นามสกุลไม่มี เพราะมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีฮาล่าอยู่ยันสวิตอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีควาย
แล้วเจ๊หน่อยเขามาเกี่ยวอะไรด้วยปอน
เขาคือพี่ตั้มให้ช่วยดูแลหลังบ้านไงแล้วทีเนี้ยคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือพี่ตั้มแกโดนหักภาษีแล้วคือแกยื่นไม่ทันแล้วแกให้ผมช่วยยื่นใช่ไหมพอผมยื่นไปมันยังไม่ทันผ่านหรอกแกก็โดนหักนางไปแล้วแกก็เหมือนให้เจ๊หน่อยไปช่วยดูใช่ไหมแล้วเจ๊หน่อยก็บอกว่าเออที่โดนหักไปเนี่ยเหมือนประมาณนะประมาณว่าที่โดนหักไปเนี่ย
อ่ะ
เออเป็นเพราะปอนอะทำเข้าบัญชีตัวเองแล้วพี่ติ๊กอะไปไลฟ์บอกว่าดีนะที่ตรวจเจอก่อนถ้าไม่ตรวจเจอก่อนอะพี่ตั้มจะโดนหมดบัญชีพี่ตั้มอะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวได้พ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรก็ไม่รู้บอกว่ายังไปทำกับเขาอย่างนี้ลงแล้วคอมเมนต์ก็ด่าผมเต็มเลย
เออ
ปอนเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากดิฉันยืนยันเนี่ยเด็กคนนี้ไม่มีนอกวินัยแค่ไหนแค่นั้นแล้วน้องไม่เคยได้ขออะไรใครนะ
ใช่
น้องเป็นคนที่ไม่อะไรใครนะคะปอนไม่เคยวุ่นวายนะคะ
ผม ผมไม่เคยขอสักบาทเลยนะถ้าผมทำนี่ผมขอห้าร้อยผมขอพันหนึ่งผมไม่เคยพูดเลยถ้าผมจะเอาอ่ะ
ฮะ ใครอ่ะ
หน่อยไหนอะ
อ๋อ อีหน่อย หน่อยสวิตเนี่ย อีดอกมึงมึงไม่เนียนแน่หน่อยนะ
ไหนอะ ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
แหมอีดอก
พี่เขาอาจจะแบบอาจจะแบบไปฟังอะไรมาผิดๆแล้วทำผิดๆไหม
แหมคิดจะดูหลังหลังบ้านคิดจะเล่นงานใหญ่ใจให้มึงถึงเหรอ นะมามึงตายบอกได้เดี๋ยวไปรับที่สนามบิน ฮะ
แล้วทนายไพศาลว่าไงที่ปลอมเอกสารนี้
ไม่เดี๋ยวไอ้โนบีมันก็มา
อ๋อเหรอโนบิรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่เดี๋ยวบอกมันเดี๋ยวแม่แจ้งก่อน
ไม่เมื่อกี้ส่งต่อให้โนบิไปแล้วกับทนายไพศาลทนายไพศาลบอกเล่นแม่งเลย
คือ
แม่งไล่เอามันไล่เอายอดจานไล่เอายอดคนดู
ทนายไพศาลบอกหลายรอบแล้ว
กูจะบอกนะว่า
มาหลายรอบแล้ว
ไอ้ไล่เอายอดคนดูมึงไล่ต่อไปเถอะ นะไล่ไล่ตอบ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 ต่อไปเถอะ ไอ้หาล่ากูสาจะไม่มายุ่งด้วยนะ
คือเบอร์เราก็มีกันทำไมเราไม่โทรหาก่อนว่ามันเป็นยังไง
ที่มีเรื่องปุ๊บหมอปางโทรถามพี่ตั้มพี่ตั้มก็ลูกผู้ชายต้องขอบคุณพี่ตั้มนะคะที่ลูกผู้ชาย
อันนี้คือผมบอกว่าไม่ไม่มีปัญหาไอ้ตั้มนะผมอะ
ออกมา
พี่ตั้มแกเชื่อคนง่ายแก
แต่มันหูเบามันเชื่อคนง่าย เรื่องของเรื่องอะมันมันไม่เก่งโซเชียลมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วแล้วเป็นผมอะที่ไลฟ์โดนไลฟ์ด่าคนดูสองพันกว่าไอ้ปอนขี้โกงไอ้ปอนขี้โกงด่าผมสารพัดสารเพเลยแหละ
อ๋อเหรอที่ปอนส่งมาให้ดูเหรอ
อยู่ ใช่นั่นแหละผม
เมื่อกี้กำลังถึงตรงประมาณปากท่อยังงงบอกเกิดอะไรขึ้นลูกยังถามเพราะว่าไปกับพี่หมอเกตกลับมา
บอกว่าเอออยู่กับคนมีชื่อเสียงทำไมขี้โกงเขาอะไรสารพัดผมว่า
โอ้ย
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไอ้ปอนไม่เคยขี้โกงมึงเคยขโมยมือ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 ถือไหม
น้องน้อง
ไม่เคยอ่ะ
น้องจะไม่เป็นนะน้องจะ
ฮะ
ผมไม่เคยเลย
น่ารักมาก
เคยขโมยมือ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 ถือใครบ้างมึงอะ
ไม่
อ่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะขออนุญาตหมอปลานะคะพี่น้ำฟ้านะคะคลิปนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าป้ามาฟังแล้วป้ากระสูนน้ำคือกันนะคะพี่น้องเพราะว่าเออไอพวกเฮียนี่นะคะมันเป็นคนที่ว่าเออเป็นหยังค่ะมันก็ยังเลี้ยงบ่เชื่องแท้อิสุมูนี่นะคะเพราะว่าเนาะหมอปลานะคะพี่น้องเขาออกมาเดือดมากค่ะพี่น้องเดือดซะจนแบบว่าเออเฮ็ดไอ้นะคะให้หมอปลานี่นะคะ คือเป็นการที่แบบ เอ่ออดกั้นไม่ไหวแล้วนะคะถึงได้ออกมานั่งด่านะคะเพราะว่าอะไรนะคะไอ้ลูกเอ่อกระจอกนะคะพี่น้องไอ้นี่นะคะมันเป็นอะไรนะเป็นนักข่าวตกอับนะคะพี่น้องมาพึ่งบารมีนะคะมาพึ่งบารมีหมอปลาพี่น้ำฟ้านะคะแดกนะคะพี่น้องกูเห็นแล้วอุ้ย ใช้กรรมสิทธิ์นะคะพี่น้องในบ้านหมอปลานี่สุดยอดวิหาเอ้ยกูนึกถึงเมื่อก่อนมึงก็มาสร้างภาพคือกันมาคากินหัวมึงเอ้ยนะมาเปิดบริจาคกูนี่นะคะรถนะคะพี่น้องโอ้ยเป็นหน่วยงานว่ากันโอ้ยจิตอาสาบักคาปอบมึงเอ้ยกูก็ลงไปบริจาคน้ำมันก็ยังมาดังเบากูจะได้ว่าโอ้ยอีแน่อีหาเนี่ยอีปลาสมนี่ละแม่มึงทวงหนี้บุญคุณเนาะกูทวงนะสินะคะถ้ามึงเอาไปทำงานนะฮะพี่น้องอ่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อสังคมตลอดรอดฟังไอ้หากูรู้แล้วว่ามึงก็หาแดกนะคะสร้างภาพค่ะพี่น้องนะคะเปิดบริจาคยังนะคะพี่น้องนะช่วยคนเหลือคนโควิดไอ้ควายนะคะกูซอยเนี่ยไปนี่นะสามพันบาทนี่นะคะกูฟ้าวโอนฟ้าวโอนนะปกติกูบ่ค่อยโอนในผู้ใดง่ายๆเด้ค่ะพี่น้องนะคะกูเสียดายเงินนะพี่น้องถ้าทำถ้าทำบุญไปเนี่ยกับคนสิ่งที่นะดีนะคะพี่น้องบ่ได้เห็นแก่ตัวดีนะคะไม่หวังสิ่งตอบแทนเนี่ยนะกูกูบ่เสียดายเงินนะนะกูสิโอนเนี่ยเป็นหมื่นยังได้เป็นแสนเนี่ยถ้ากูมีเงินกูอยากให้กูเชื่อใจคนนะคะกูลองดูใจคนเท่านั้นเองนะคะพี่น้องเห็นบ่กูโอนไปปั๊บมันหูกูว่ากูไปคอมเมนต์แม่งสามทีสี่เที่ยว มันก็บ่ใกล้ว่าขอบคุณกูเด้ค่ะโอ้ยเสียดายเงินพี่น้องนะไอ้พวกนี้มันสร้างภาพอย่าไปอย่าไป อ่าสนับสนุนมันพี่น้องนะคะเห็นรถปะคะพี่น้องรถมันซื้อมาไปจอดบ้านบ้านมันน่ะนะคะเออส่งเงินคนผู้ป่วยนะสองเที่ยวเที่ยวนะเอาพอแล้วค่ะนะคะมันเป็นการแอบอ้างอะนายพี่น้องกูบอกแล้วบอกนักข่าวอันตกอัพนี่นะคะไม่มีนะคะคุณภาพนะคะว่าเขาเขาบ่เป็นเขาก็บ่จ้างเขาไล่ออกนะคะพี่น้องเออกูเลยมาด่าแทนหมอป่านะคะพี่น้องว่ากูศูนย์แทนหมอป่านะคะเพราะว่าหมอป่านี่ค่ะพี่น้องนะเขาดีสำใดนะคะเอามึงพวกมึงมาเลี้ยงนะนะซอยพวกมึงนี่มีคลิปมีอย่างมาสั่งนะพี่น้องมาทำคลิปวิดีโอมานั่งมานอนมาแดกเนี่ยให้เป็นกรรมสิทธิ์ได้ดูแลบ้านไว้ใจซ้ำใดนะคะพี่น้องไอ้นี่มึงไม่รู้นะคะบุญคุณคนพวกมึงเนี่ยละนะไอ้พวกนี้เลี้ยงไม่เชื่องนะคะมันพ่อกันมันไปเสี่ยมนะคะนี่เห็นบ่ได้ยอดวิวเป็นแสนแสนได้ยอดวิวเป็นโอ้ยคนที่ตามเป็นแสนเพราะอะไรเพราะมึงก็เกาะกระแสนะคะหมอป่าช่วยด้วยถ้ามึงไม่เข้าไปนะหมอปลาช่วยด้วยมึงกับบ่ได้ดอกค่ะบ่มีผู้ใดเบิ่งดอกนะคะการโม้กันจ่าอ่านข่าวว่าสันโอ้ยปอบหาไอ้กูบอกเถอะๆบ่เป็นตาฟังนะคะกูบอกซื่อๆนะคะกูก็เห็นว่าเออเป็นลูกน้องหมอปลานี่ละกูก็ไปติดตามเบิ่งนะคะเดี๋ยวนี้กูบ่เคยไปเบิ่งเลยกูดูแล้วลักษณะนั้นหน้าตาไอ้นี้ไว้ใจไม่ได้นะคะกวนตีนนะคะพี่น้องนะคะดูแลให้ไม่ลักษณะอันใดค่ะมาสร้างความเดือดร้อนให้หมอปลานะคะพี่น้องเออนะไปเสี่ยมผู้นั่นผู้นี่อ่ามาใส่ร้ายว่าหมอปลานี่สร้างภาพมาสั่นพี่น้องสร้างภาพไปช่วยเหลือคนสร้างภาพไอ้ห่าจังไรนะคะอยู่บ้านเขาแดกเขา ลืมบุญคุณหมอเขานะคะพี่น้องหมอเข้านะคะมาใส่ไล่เขาว่าเออน้าน้องปอนนี้มันเป็นโกงเงินโกงนั่นเขาว่าสั่นแจ้งความจับไอ้หาลากนะคะพี่น้องนะคะเขาช่วยเหลือมึงขนาดไหนนะพอมึงมีแดกแล้วเนี่ยค่ะโอ้ยกูมีคนติดตามแล้วเนี่ยนะคะไอ้จังไรนะคะมึงได้มามึงก็ไปง่ายคือกันนะคะมึงดูว่ามึงไม่มีคุณภาพนะคะอ่านข่าวเป็นนักข่าวมึงสั่นมึงบ่ตกงานดอกนะคะนักข่าวเขาต้องพูดจาฟังชัดนะคะมีความไหวพริบคนอย่างมึงอึดอัดอึดอัดอย่างนั้นนะฮะมันบ่ได้แดกน้ำเขาดอกนะคนบ่ซื่อตรงนะมันต้องรู้จักบุญคุณคนเข้าใจบ่อันนี้ที่กูมาเดามานั่งมาด่าแทนหมอปลานี่นะคะกูเห็นหมอปลาเดือดเดือดค่ะพี่น้องนะคะมึงไปเชื่ออีหยังค่ะนะคะอีหมาดำอยู่เมืองนอกเมืองหน้าในอีฮานี่ค่ะนะคะมันสิได้อีหยังบ่แม่นมันมันอยากนะอันน่ะไอ้เซิงมึงตีเงอมึงอยากเซิงนะมึงตีกูถามมึงแน่นะคะมึงก็ไปเชื่อมันอีพวกนี้มันก็หาผลประโยชน์นะคะมันบ่รู้เรื่อง YouTube อยู่หยังนะคะพี่น้องเขาซอยมาเต็มที่ปอนนี่เขาก็เก่งเขาก็จบนะคะเขาก็มีการศึกษาเด้กูไปสัมผัสบ้านหมอปลามาแล้วพี่น้ำฟ้าแล้วนี่เขาเป็นคนดีเขาบ่ได้สร้างภาพเขาบ่ได้มาตอแหลเห็นบ่ด่ากะด่าทุกมื้อนี้มึงเห็นว่าหมอปลานี่นะคะมีชื่อเสียงอ่ะมีคนช่วยเหลือหลายเห็นบ่คนดีนะคะคนเรามันก็ต้องอยู่ได้เพราะความซื่อสัตย์และความซื่อตรงเขาบ่ตอแหลนะคะไอ้สันดานนี่นะคะพี่น้องนะออกมานั่งไลฟ์สดด่าเขามึงนี่นะคะจังไรหมานะคะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ก็ต้องฟังไว้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อไอ้คนนี้นะคะหวังผลประโยชน์เห็นบ่มาโอดเปิดบริจาคนั่นบริจาคนี่มันได้เงินนะเงินใส่กระเป๋ามันนะคะเห็นบ่ผลสุดท้ายมันเอายังเอารถไปจอดไว้ไอ้หาจังไรกูเสียดายเงินบ่อีหลีพี่น้องนะคะมึงสิโอนขึ้นกูมาโอนมาโหลดเด้อกูยอมรับนะคะเออแต่ทำบุญกับคนบ่มีรู้จักกตัญญูนี่บ่สมควรนะที่จะนะให้มันดอกค่ะพี่น้องนะคะอย่างนี้นะคะปอดเนี่ยนะคะเขาอยู่มา สามสี่ ปีแล้วนะคะเด็กคนนี้กูสัมผัสแล้วว่าเด็กคนนี้มันซื่อนะคะกูไปมันต้อนรับนะคะมันหูจักแนะนำให้กูเห็น YouTube อยู่นั่นอยู่นี่นะคะหมอปลาก็แนะนำกูนะคะพี่น้องเพราะคนเรานะมันมีความจริงใจนะคะแดกข้าวมื้อเดียวนี่นอนบ้านเขาเนี่ยกูยังรู้บุญคุณเขากูบ่เคยมานั่นเลยนะคะหมอปลาเขาล่ะทำเพื่อความซื่อตรงทำเพื่อความถูกต้องนะคะเขาบ่ได้มาตอแหลสร้างภาพไอ้พวกมึงนี่นะคะนะมาเกาะกระแสหาแดกน้ำเขาแล้วนะคะแม่มึงบ่ขี่ไรอันนาขี่ลาดขี่นั่นบ่สู้บ่มีความคิดนะเอาผ้าลูกผ้าเมียผ้าหยังมากินไอ้ห่านะกินอย่างเทวดาแม่งเขาเขาออกออกนะฮะใส่กรรมสิทธิ์ในบ้านเขาก็ให้มึงอ่ะเขาก็ไว้ใจมึงป่านนั้นผลสุดท้ายพวกมึงก็ไปเสี่ยมกันนะคะพี่น้องนะฮะไม่รู้จักกตัญญูไอ้พวกเวรนี่นะคะสมควรนะคะอ่าจะโดนกรรมตามสนองนะคะหมอปลานะจัดไปเลยนะคะไม่ต้องไปปานีมันพวกมันน่ะนะคะแรงมาแรงกับหมอปลานะคะ ฟ้องมันได้เลยนะคะไอ้พวกนี้ไม่รู้จักกตัญญูไม่ถูกชะตาตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะพี่น้องนะคะมันต่อแหลมันยิงมันที่ว่าอุ้ยกูนี่นะคนดังนักข่าวตกอับพี่น้องบ่มีคุณภาพนะคะกูจะบอกให้มันมันนินทากูคือกันนะคะมันนินทากูเหมือนกันไอ้พวกแอดมินมึงมึงมานั่งอ่านเนี่ยกูไม่แคร์หรอกค่ะนะคะกูไม่ใช่คนรวยนะคะเออนั่นแหละค่ะกูจะเป็นยังไงก็สร้างมึงมาด่ากูโลดเด้อกูจะตอบกลับนะคะกูจะบอกให้วันนี้นะคะกูมาเดินข่าวแล้วคลิปมันก็ไล่ขึ้นมาแชร์กันมากูแชร์ซอยหมอปลาค่ะพี่น้องนะคะกูฟาดแทนหมอปลาพี่น้ำฟ้านะคะเพราะว่าเขาเป็นคนถูกต้องนะเขาทำความดีมาตลอดเขาบ่เคยมีผิดพลาดนะคะคนในสังคมนะคะพี่น้องต้องเป็นตัวอย่างเห็นว่าขนาดพวกมึงนะอ่าระดับใหญ่บันไดนะพวกมึงยังไปเปลี่ยนขอร้องเลยเขาต้องมาขอร้องหมอปลานะคะคนน่ะประชาชนธรรมดานะชาวบ้านธรรมดานะคะเมียเขารวยตัวเขารวยเขาก็ยังอยู่กินแบบนะคะชาวบ้านนะคะอยู่อย่างพอเพียงเห็นบ่นั่นนะคะเพราะว่าอะไรเขารู้จักมีจิตสำนึกนะคะในการที่เขาทำทุกวันนี้นะคะมึงเล่นกับเขาเนี่ยนะคะมึงคิดว่าอุ้ยนะเขาไม่กล้าทำอะไรมึงใช่ไหมไอ้เหี้ยนะคะมึงนี่นะคะมึงเลวทรามจริงๆนะสมควรนะคะอ้าวอย่าปล่อยมันนะหมอปลาพวกนี้ไม่รู้จักกตัญญูนะคะอ่ามันไปเสี่ยมคนนู้นคนนี้นะคะบางคนนี่แมงอะคักเนาะนะคะมึงอยู่กับเขามานานนะคะเออนะมีการมาทะเลาะเบาะแว้งกินกันนะกูมึงยอดวิวเยอะกว่ากูนะกูได้วินน้อยอ่ะมึงมาทายทำนะเห็นไหมเอาไปมานะกัดกันเองกับพี่น้องกัดกันเองบัดนี้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะยอดวิวเป็นเหตุทำให้ยอดเงินนะคะพี่น้องเอ้ยกูก็เงินไหล